สวัสดี ยามเช้าทุกท่านนะครับ วันนี้ เกษตรวันหยุดนะครับ มาอยู่ที่สวนนะอีกวันหนึ่งนะวันนี้ก็จะเดินทางกลับไปทำงานที่ สมุทรสาครนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่อง กล้วยนะครับ กล้วยหอมทอง ที่เราได้ ปลูกไว้นะครับ ตั้งแต่มิถุนา นี่ก็ล่วงเลยมาเป็นเวลา 8 เดือนนะครับ มาดูว่าสภาพ 8 เดือนของกล้วยหอมทองนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ นะครับ กล้วยหอมทองต้น 8 เดือนนะครับ ซึ่งอาจจะ ผิดเพี้ยนจากที่เคยได้ยินมาคือ 8 เดือนนี้ต้องเริ่ม ต้นสูงต้องเริ่มติด นะครับ หัวปีแล้วอันนี้ครับ สภาพกล้วย 8 เดือนนะครับ ก็จะมีต้นเล็กบ้างครับ ต้นโตบ้าง นะครับ ตัวนี้กล้วย 8 เดือนหอมทองก็จะมี ต้นเล็ก นี่ครับ ก็จะมีระบบน้ำที่ทำไว้ครับ กล้วย 8 เดือน ก็จะมีหน่อครับ เห็นหน่อด้านล่าง นะครับ ต้นหนึ่งก็จะมีหลายหน่อแล้ว ซึ่งหน่อตัวนี้ ต้องตัดออก ยังไม่ได้ตัดหน่อออกนะครับนี่ เข้า 8 เดือน ซึ่งเราไม่มีร่องน้ำนะครับ เราไม่ได้เน้นใส่ปุ๋ย ครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ครับเมื่อช่วงปีใหม่ นะครับ ต้นก็จะยืดขึ้นนะครับ หน่อก็จะเยอะนะครับ และด้านล่างก็จะสังเกตเห็นนะครับ มีต้นนี้ครับ ไม้เลื้อย อันนี้คือบวบหอมนะครับ บวบหอม ซึ่งนะครับอยู่กับปุ๋ยขี้ไก่ ไม่รู้ว่ามีเมล็ดอยู่ข้างในก็เลย คลุกเคล้าผสมนะครับ ก็เลยมาปลูก เปิดระบบน้ำรดน้ำ เราจะมีต้นบวบเกิดขึ้นมา อันนี้เมื่อบวบ ติดผลติดลูกเราก็ได้ผลพลอยได้นะครับ จากบวบ ซึ่ง กว่าจะ ได้กินกล้วย พอดีบวบก็น่าจะหมดอายุไขก่อน ครับ อันนี้กล้วยหอมทองปทุม นะครับต้นใหญ่ สูงก็มี8 เดือนแล้วครับ น่าจะ กลางปี นะครับ น่าจะพอมีหัวปีให้ได้เห็น นะครับเพราะช่วงนี้สภาพภูมิประเทศคือแล้งนะครับ มีต้นไม้นา นะครับที่เอามาหยอดไว้ต้นไม้นาก็ขึ้นนะครับ หลังจากกล้วยโตไม้นาโตเราก็จะตัดกล้วย ออกครับ อันนี้ต้น กล้วยหอมทอง นะครับ ก็จะเป็นสายดำๆก็คือสายระบบน้ำเป็นระบบน้ำหยดนะครับ มีหน่อ นะครับก็จะเริ่มมีหน่อทุกกอแล้วครับแต่ต้องตัดออกเพราะเราก็ไม่ได้ ต้องไว้หน่อตอนนี้ต้นยังเล็กอยู่นะครับต้องให้พยุงต้นไว้ก่อน ยังไม่ได้พูนโคน ไม่ได้มีเวลามานะครับทำ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับต้นไม้ในสวนเพราะว่า ไม่ค่อยได้เดินทางมา ตัวนี้ ร่องนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับ30ก็จะเหลือไปอยู่ประมาณสัก29ต้น นะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิช นะครับกล้วยหอมคาเวนดิช นะครับโดนปุ๋ยขี้ไก่เข้าไป ต้นก็จะยืดเหมือนกันครับ ตัวนี้หน่อโตแล้วครับต้นโตแล้ว ต้นแม่กับต้นลูกจะโตพอกันแล้วครับตัวนี้ กล้วยหอมคาเวนดิชแต่สังเกตก็คือ โคนต้นจะมี นี่ครับ จะโผล่แล้วซึ่งปกติเราก็ต้องพูนโคนให้ เป็น ฝังไว้เพื่อไม่ให้ต้นล้มเวลาออกเครือ ครับอันนี้กล้วยหอมคาเวนดิชแถวนี้จะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิช นะครับ ก็จะมีบวบ หอมมา ครับนี่กล้วยหอมคาเวนดิช ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นท่อน้ำหยดอันนี้ต้นที่ตายไป นะครับซื้อมา10ต้น ทางร้านแถม1ต้นก็เป็น11 11ปลูกไป ทั้งหมดก็ตายไป3นะครับ ก็เหลือ8อันนี้จะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิช ส่วนด้านนอกนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ปลูกไว้เป็นแนวกันลมนะครับด้านนอกนี้ ด้านนอกไปถึงทางนู้น ด้านรอบข้างของ กล้วยก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับเพราะกล้วยน้ำว้าจะโตเร็วทนแล้ง นะครับ ตัวนี้แต่ตัวนี้จะเป็นกล้วยหอมเตี้ย นะครับกล้วยหอมต้นเตี้ย นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมเตี้ยทั้งหมดนะครับแถวนี้1 2 3 4 5ต้นนี่จะเป็นกล้วยหอมเตี้ย นะครับก็คือเราฝั่งทางนี้สังเกตต้นกล้วยนะครับใบจะเขียวมาก นะฝั่งกล้วยหอมที่ได้ปุ๋ยขี้ไก่ กลับมาฝั่งนี้นะครับจะเป็นกล้วยไข่ อันนี้จะเป็นกล้วยไข่ กล้วยไข่กำแพง ก็มีท่อระบบน้ำเหมือนกัน เป็นระบบน้ำหยดนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าบ้านนะครับ ร่องนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่ ซึ่งระหว่างร่องกล้วยไข่ก็จะมีต้นมะม่วงนะครับ จะปลูกสลับกันไปนะครับตรงนี้ เพราะว่าเราก็ต้องการไม้ผลไม้ ยืนต้นระยะยาวปลูกกล้วยเพื่อเป็นไม้พี่เลี้ยงแล้วก็ปรับปรุงดิน ตัวนี้จะเป็นกล้วย ครับข้างในก็จะเป็นกล้วยเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเล้าไก่นะครับไก่ไข่ นะครับตัวนี้ กล้วยหอม นะครับ คาดว่าปลายปีนี้หรือไม่กลาง หรือไม่ก็ต้นปีหน้าน่าจะ ได้เห็น หัวปีนะครับบ้าง สำหรับกล้วยไข่นะครับ กล้วยหอมทอง นะส่วนกล้วยน้ำว้าก็คือ มีเยอะเลยครับที่สวนไม่ว่าจะเป็นน้ำว้า ต้นสูงหรือน้ำว้าต้นเตี้ยนะครับเราก็มี เป็นน้ำว้าพื้นบ้าน แล้วก็มี นะครับ มะลิอ่อง น้ำว้าพื้นบ้านน้ำว้ามะลิอ่อง น้ำว้าเตี้ย นะครับที่มีอยู่ และเป็นกล้วยหอมก็เป็นกล้วยหอมทองปทุม และกล้วยหอมคาวินิต และก็กล้วยหอมต้นเตี้ย ที่มีนะครับที่สวนมีนะครับอันนี้คือบรรยากาศ ยามเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ภูเขากั้นระหว่างขอนแก่นกับชัยภูมิ นะครับอันนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาอัปเดตนะครับความคืบหน้า ของกล้วยว่าจะติดปีหรือเปล่านะครับอาจจะ ไม่ค่อยได้เดินทางมาดูเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็จะพยายามอัปเดตเกี่ยวกับสวน ให้เพื่อนๆได้ เห็นว่าเราทำเกษตรผสมผสานได้อะไรนะครับ ก็จะมีกล้วยขายมีไข่ไก่ นะครับเอาไว้กิน เหลือก็ขาย นะครับ ไก่เลี้ยงไม่เยอะครับไก่ปล่อยอิสระ เพราะต้นทุนค่าอาหารแพง นะครับหนักค่าอาหารมากนะครับเราไม่ได้เลี้ยงแบบ ฟาร์มใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณสวนนะครับพืชรายปีของเราก็คือมันสำปะหลังก็ กำลังทยอยขุดอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออัปเดตเรื่องกล้วยนะครับ อาจจะมีเรื่องอื่นปะปนบ้างนะครับเอาไว้เพียงแค่นี้สำหรับคลิปหน้าผมจะอัปเดตให้ฟังนะครับ ให้เรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับ ของในสวนนะครับการเจริญเติบโตอะไรมีผลผลิตบ้างนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ